ปลาเอเลี่ยน วงศ์ปลาหมอสีที่มักตกได้ในธรรมชาติ ปลาเอเลี่ยนสปีชีส์หรือปลาต่างถิ่นที่นักตกปลามักตกได้ในแหล่งน้ำธรรมชาตินั้น โดยมากจะมาจากปลาในวงปลาหมอสีซะส่วนมาก ปลาในวงปลาหมอสีมีลักษณะหลายหลากแตกต่างกันไปตามสภาพแวดล้อมของถิ่นกำเนิด ปลาหมอสีส่วนใหญ่เป็นปลาน้ำจืด แต่ก็มีบางชนิดพบในน้ำกร่อย ปลาในวงนี้พบมากที่สุดในทวีปอเมริกาเหนือ ทวีปแอฟริกา อินเดียใต้ศรีลังกา ตะวันออกกลาง และทวีปอเมริกาใต้ ซึ่งมีประมาณ 900 และ 209 ชนิดตามลำดับ นอกจากนี้ปลาในวงปลาหมอสียังมีความสำคัญต่อมนุษย์ในหลายลักษณะ ปลาบางชนิด เช่นปลานิลจัดเป็นปลาเศรษฐกิจที่เลี้ยงง่ายโตเร็ว ในขณะที่ปลาอีกหลายชนิดเป็นปลาตู้สวยงาม เช่นปลาเทวดา ปลาปอมปะดัว และปลาออสการ์เป็นต้น ในบ้านเรานั้นนับวันก็ยิ่งพบเจอในแหล่งน้ำธรรมชาติเพิ่มขึ้น มากชนิดขึ้น อาจเป็นเพราะปลาในวงนี้นิยมเลี้ยงกันเป็นปลาสวยงาม และมีการเพาะพันธุ์ขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเมื่อตลาดปลา มีปลากลุ่มนี้เยอะ ราคาก็จะลดฮวบลงในบางสายพันธุ์ หรือเป็นปลาตกเกรดที่เพาะออกมาไม่สวย ไม่ตรงตามที่ต้องการ ก็มีการแอบปล่อยทิ้งลงในแหล่งน้ำธรรมชาติ บางส่วนก็เป็นปลาที่ปล่อยเลี้ยงเป็นอาหาร หลุดรอดจากแหล่งเลี้ยงกระชัง และอีกบางชนิดก็ถูกปล่อยเพื่อเป็นเกมตกปลา โดยปลาในวงนี้ก็มีทั้งชนิดที่คุ้นเคย และอาจไม่เคยพบเจอ เพราะมีหลากหลายชนิด อีกทั้งยังมีการผสมข้ามชนิดในสกุลเดียวกัน ที่เรียกกันในแวดวงปลาสวยงามว่า crossbreed โดยจะหยิบยกมาเป็นกลุ่ม เพื่อให้ง่ายต่อการนำเสนอและเข้าใจนะครับ ปลาชุดที่ 1 ปลานิล ปลาทับทิม และปลาหมอเทศ ปลานิลก็เป็นปลาที่ถือว่าคุ้นเคยกันมากที่สุด เพราะเป็นปลาเศรษฐกิจค้าขายและบริโภคกันในครัวเรือนอยู่แล้ว ส่วนปลาทับทิมก็เกิดจากการพัฒนาสายพันธุ์ปลานิลโดยภาคเอกชน คือเครือเจริญโภคภัณฑ์ โดย CPF ที่ทำการพัฒนาสายพันธุ์ให้มีความต้านทานโรค ลักษณะเนื้อและรสชาติที่ดีขึ้น จนกระทั่งได้ปลาเนื้อพันธุ์ใหม่ที่มีลักษณะภายนอกโดดเด่นคือสีของเกล็ดและตัวปลา มีสีแดงอมชมพู และสามารถเลี้ยงให้เติบโตได้ดีในน้ำที่มีความเค็มหรือน้ำกร่อย อีกชนิดก็คือปลาหมอเทศ ซึ่งหากใครที่ไม่รู้จักก็จะคิดว่าเป็นปลานิลแน่นอน เพราะมีความคล้ายคลึงกันมาก แต่ว่าปลาหมอเทศมีรูปร่างที่เล็กกว่า มีลำตัวแบนข้าง หัวสั้น ปากกว้าง มีฟันซี่เล็กละเอียด และปลาในขนาดเล็กจะมีสีคล้ำหรือสีเทา มีความแตกต่างจากปลานิลก็คือปากยาวกว่า และไม่มีแถบหรือลายบนครีบ แต่จะมีปื้นสีจางบนแก้มของปลาตัวผู้ โดยปลาทั้ง 3 ชนิดจัดเป็นปลาเศรษฐกิจที่นิยมกินกัน ปลาชุดที่ 2 ปลาหมอบัตเตอร์ ปลาหมอมายัน ปลาหมอสีคางดำ และปลาพีค็อกแบสทั้ง 4 ชนิดนี้นั้นอยู่ในวงปลาหมอสีเช่นกัน ถือว่าเป็นกลุ่มปลาเอเลี่ยนที่สร้างความเดือดร้อนให้กับประชากรปลาพื้นถิ่นได้มากที่สุด ซึ่งจะจำแนกจากเจ้านักล่าอย่างพีค็อกแบสออกมาก่อน เพราะว่ารูปร่างสีสันแตกต่างจากพวกพีค็อกแบสหรือปลาหมอออสเซลาริสเป็นปลานักล่ารูปร่างคล้ายปลากระพง โดยชื่อในภาษาไทยเรียกว่ากระพงนกยูง ซึ่งมาจากจุดบนหางที่คล้ายรำแพนหางนกยูงนั่นเอง ลักษณะเด่นก็คือมีแถบสีดำที่ลำตัวและโคนหาง มีจุดสีดำเหนือแผ่นปิดเหงือกและที่บริเวณครีบอกลวดลายก็แล้วแต่ชนิด ส่วนปลาหมอบัตเตอร์กับปลาหมอมายันถือว่ามีรูปร่างที่คล้ายคลึงกันทำให้นักตกปลาสับสน โดยวิธีจำแนกง่ายๆก็คือ ทั้งสองชนิดมีลายผ้าลำตัวเหมือนกัน แต่ปลาหมอมายันนั้นจะมีจุดวงกลมที่หาง ส่วนปลาหมอบัตเตอร์จะไม่มี ส่วนปลาหมอคางดำนั้นก็ยิ่งจำแนกได้ง่าย จากปื้นดำที่ใต้ปากหรือคางมัน อันเป็นที่มาของชื่อนั่นเอง ซึ่งปลาในชุดนี้นั้นต้องถือว่าเป็นตัวทำลายล้างเลยก็ว่าได้ ปลาชุดที่ 3 ปลาหมอฟลามิงโก ปลาหมอสีฟลาวเวอร์ฮอร์น ปลาหมอออสการ์ ปลาในชุดนี้นั้นจัดเป็นปลาที่นิยมเลี้ยงไว้เพื่อความสวยงาม ด้วยสีสัน ลวดลาย และลักษณะพิเศษ เช่นโหนกบนหัวเป็นต้น โดยจะขอกล่าวถึงชนิดที่มีการพบเจอในแหล่งน้ำหรือตกได้ เท่าที่ตัวผมเองเก็บข้อมูลได้นะครับ ปลาที่นักตกปลามักตกได้ก็เช่น ปลาหมอฟลามิงโก ปลาหมอสีฟลาวเวอร์ฮอร์น ปลาหมอออสการ์ ปลาหมอเท็กซัสเขียว ปลาหมอเท็กซัสแดง เป็นต้น โดยปลาเหล่านี้เป็นปลาที่มีความอดทนสูง ปรับตัวได้ดี นิสัยดุร้าย มีลักษณะเป็นผู้ล่าและหวงถิ่นที่อยู่ กินสัตว์ขนาดเล็กรวมถึงลูกปลาต่างๆ ซึ่งหากมีปริมาณที่มากในแหล่งน้ำก็สามารถสร้างความเสียหายให้แก่พันธุ์สัตว์น้ำพื้นถิ่นได้ ครับ เหล่านี้ก็เป็นสายพันธุ์ปลาเอเลี่ยนสปีชีส์ในวงปลาหมอสีที่พบเจอในแหล่งน้ำธรรมชาติบ้านเรา ซึ่งแน่นอนว่าต้องมีมากชนิดกว่าที่นำเสนอไปแน่นอน หากพบเจอหรือตกได้ก็สามารถควบคุมประชากรของมันได้ ด้วยการนำกลับมาเลี้ยงกำจัดหรือแปรรูปเป็นเมนูอาหาร ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูชนิดและข้อกฎหมายด้วย ซึ่งบางชนิดนั้นไม่สามารถนำเข้า ส่งออกนำผ่าน หรือเพาะเลี้ยง เว้นแต่จะได้รับอนุญาตจากอธิบดีกรมประมง หรือเป็นผู้ซึ่งอธิบดีกรมประมง มอบหมาย ได้แก่ ปลาหมอสีคางดำ ปลาหมอมายัน และปลาหมอบัตเตอร์ ก่อนจากกันขอฝากร้านไทบ้านฟิชชิ่ง ร้านจำหน่ายขายเหยื่อปลอม และอุปกรณ์ตกปลาต่างๆ ทั้งปลีกและส่ง ทางเพจ Facebook Lazada Shopee และ TikTok อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม และเข้าไปเลือกชมกันได้นะครับ สวัสดีครับ